โอเค ล่าสุดนั้นเมื่อหลายเดือนที่แล้วผมเพิ่งลงคลิปอาจารย์ไปครับ ซึ่งวิดีโอเหล่านั้นผมลงมาไม่ครบครับ ซึ่งผมจะมาลงอีกทีตอนนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อาจารย์ที่จริงจังเวลาเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวน้องวางทิ้งไว้
อาจารย์ประเภทนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ แต่ผมจะขึ้น
โอ้
อารมณ์ให้ทุกคนดูนะครับ ครูครับครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ แล้วทำไมไม่เข้าตอนกลางวันล่ะครับ ซึ่งอาจารย์ประเภทนี้เนี่ย เราก็จะ ค่อนข้างลำบากหน่อย แต่คำพูดของครูนั้นมันก็พูดถูกอยู่ แต่ถ้าหากพูด ในระหว่างเรียนตอนเช้าเนี่ย ก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อย ซึ่งถ้าหากพูด คำนี้ออกมาตอนเช้าเนี่ยจะรู้สึกรำคาญมาก ไม่ใช่สิ จะรู้สึกแปลกๆ แล้วก็ เกลียดมาก ซึ่งอาจารย์พวกนี้เนี่ย ทุกคนคง ไม่เคยเจอกันใช่ไหม อาจารย์ที่จริงจังเวลาเคารพครู ซึ่งอาจารย์ประเภทนี้ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ แต่ผมจะขึ้นสถานการณ์ให้ดูนะครับ Good morning teacher พูดดังๆหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องอ่อนแอหรอก ไม่ต้องเขิน พูดก็ได้ ซึ่งอาจารย์ประเภทนี้น่ะ นักเรียน บางคนหรืออาจารย์บางคนที่จริงจังแบบนี้น่ะ บางทีเขาอาจจะสั่งหนักหน่อย อาจารย์ที่จริงจังกับการเข้าแถว อาจารย์คนนี้น่ะผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน แต่ผมจะขึ้นเหตุการณ์ให้ดู ชโย โอเค จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วที่รู้สึกว่าแถวเบี้ยวจังอะ เบี้ยวอย่างกับวงกลมซะอีก คราวหน้าเรียนกันเป็นเส้นตรงหน่อยก็ได้นะ ก็จบแล้วครับ ขอบคุณครับ ถึงคลิปนี้จะมีนาทีเพียงแค่2 นาทีเดียว